ในยุคที่ผู้คนเผชิญกับความไม่แน่นอนทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การเงิน และการดำรงชีวิต หลายคนเลือกที่จะฝากความหวังไว้กับลอตเตอรี่ ด้วยความเชื่อว่าอาจเปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตา แต่นักคณิตศาสตร์มองเรื่องนี้ผ่านมุมมองที่แตกต่างออกไป เพราะเรามีเครื่องมือที่เรียกว่าความน่าจะเป็น ซึ่งสามารถช่วยวิเคราะห์และประเมินความจริงเบื้องหลังความหวังเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน วันนี้เราจะใช้คณิตศาสตร์มาช่วยตอบคำถามว่า ลอตเตอรี่คุ้มหรือแค่ฝัน ลอตเตอรี่หรือที่เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นการเสี่ยงโชคแบบถูกกฎหมายที่รัฐเป็นผู้จัดจำหน่าย โดยแต่ละใบจะมีเลข 6 หลัก ตั้งแต่ 000000 ถึง 999999 รวมทั้งหมด 1 ล้านหมายเลข ในหนึ่งงวดจะมีการออกรางวัลหลายประเภท เช่น รางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัล 6 ล้านบาท เลขหน้าสามตัว เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสองตัว และรางวัลอื่นๆ รวมกว่า 10 ประเภท คนไทยจำนวนมากนิยมซื้อลอตเตอรี่เพราะมองว่าเป็นโอกาสในการรวยทางลัด แม้รู้ว่าโอกาสนั้นจะน้อยมากก็ตาม บางคนเลือกซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับความฝัน อายุ วันเกิด หรือแม้แต่ทะเบียนรถ เพราะเชื่อว่าเลขเหล่านี้อาจนำโชคมาให้ ในคณิตศาสตร์ ความน่าจะเป็นคือโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น มีสูตรคือ P(E) เท่ากับจำนวนกรณีที่ต้องการ ทับจำนวนกรณีทั้งหมด เช่น การโยนเหรียญ โอกาสออกหัวคือ 1 ใน 2 เท่ากับ 0.5 หรือ 50% เราจะใช้แนวคิดนี้มาคำนวณการถูกรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งมีเพียงเลขเดียวจาก 1 ล้านเลข ดังนั้น P เท่ากับ 1 หาร 1 ล้าน เท่ากับ 0.000001 หรือ 0.0001% แปลว่าโอกาสถูกน้อยมาก ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบต่อเดือน คุณอาจต้องใช้เวลาเฉลี่ยเกือบ 83,333 ปี ถึงจะถูกรางวัลที่หนึ่งสักครั้งหนึ่งครับ ถ้าดูรางวัลที่มีโอกาสมากขึ้น เช่น เลขท้ายสองตัว มีเพียง 1 ล้านหมายเลข โอกาสจึงจะเป็น 1 หาร 100 เท่ากับ 1% แต่ถ้ามองโดยรวมจากสถิติจริงของสำนักงานสลาก โอกาสถูกรางวัลอะไรก็ได้จากการซื้อหนึ่งใบจะอยู่ที่ประมาณ 1.4% เท่านั้น ซึ่งยังน้อยอยู่ดี ตัวอย่างอื่นๆ โอกาสถูกฟ้าผ่าในหนึ่งปี คือ 1 ใน 500,000 โอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง 1 ใน 1 ล้าน แปลว่าโอกาสถูกฟ้าผ่ายังมากกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง นั่นทำให้เห็นว่าลอตเตอรี่เป็นเพียงเรื่องของความหวังมากกว่าความจริง ทำไมคนถึงยังซื้อลอตเตอรี่ ความหวังและโอกาสพลิกชีวิต คนมองว่าถูกรางวัลคือทางลัดสู่ความร่ำรวย ความเชื่อส่วนบุคคล ความฝัน เลขเด็ด ทะเบียนรถ ความศรัทธา พฤติกรรมเลียนแบบ ข่าวคนถูกลอตเตอรี่ แชร์ในโซเชียล จิตวิทยาเชิงบวก มองเห็นความเป็นไปได้มากกว่าความเป็นจริง เข้าใจผิดเรื่องความน่าจะเป็น คิดว่าเลขที่ยังไม่ออกจะออกเร็วๆ นี้ ราคาต่อความฝันแค่ 80 บาท จ่ายน้อยได้ลุ้นเยอะ เราควรซื้อไหม จากหลักคณิตศาสตร์ ลอตเตอรี่คือเกมแห่งความบังเอิญล้วนๆ โอกาสถูกเลขหกหลัก เท่ากับ 1 ใน 1 ล้าน ความน่าจะเป็นของเลขทุกตัวเท่ากันหมด ไม่ได้มีโอกาสออกมามากกว่ากันเลย แต่ในความจริง คนก็ยังซื้อ เพราะลอตเตอรี่ไม่ได้มีแค่ความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ มันมีความหวังและความรู้สึก ว่าเราเป็นคนคนนั้นที่ถูก บางคนซื้อเพื่อลุ้น บางคนซื้อเพื่อฝัน บางคนซื้อเพราะกลัวพลาด ดังนั้นเราควรซื้อไหม คำตอบคือ ซื้อได้ ถ้าคุณรู้โอกาสถูกแทบไม่มี และคุณซื้อเพราะสนุก ลุ้นเล่นๆ ไม่ใช่หวังรวยจริงจัง คณิตศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องความน่าจะเป็น ช่วยเปิดตาให้เราเห็นความจริงของสิ่งที่เรียกว่าโชค แม้โอกาสถูกรางวัลจะมีอยู่จริง แต่คณิตศาสตร์บอกว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้ เราควรใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ประกอบการใช้ชีวิต เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความหวังที่ไม่มีเหตุผลครับ